ช่วงแอปและเครื่องมือสำหรับร้านตัดผมหรือร้านทำผมนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมจะแนะนำแอปตัดต่อวิดีโอ
อา
แต่ว่าจะคัดเลือกเอาตัวที่สามารถทำเอฟเฟกต์แบบว่ามีลูกเล่นเยอะๆหน่อย
แบบว่าฟรุ้งฟริ้งเป็นประกายอะไรประมาณนี้นะครับพี่หลาม
ใช่ เพราะว่าร้านทำผมหรือร้านตัดผมเนี่ยไม่ได้ตัดต่อวิดีโอแบบธรรมดา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแอปแบบธรรมดาเราเคยแนะนำไปแล้วครับ วันนี้จะแนะนำแอปที่มีลูกเล่นเยอะหน่อยนั่นก็คือตัวแรกครับ
อา
ชื่อว่า Viva video
โอ้ชื่อนี้จริงๆแล้วคุ้นนะ
ฮะ
มีคนใช้เยอะเวลาทำเสร็จมันก็จะมีบางคลิปเนี่ยก็จะมีแบบโลโก้ติดอยู่ข้างล่างนิดหนึ่งอา
ใช่ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรี
ครับ
คือแอปตัวนี้ไม่ต้องเสียเงินครับ สามารถใช้ฟรีก็ได้เพียงแต่ว่าเขาจะมีลายน้ำคำว่า Viva video ติดตัวไปด้วย
ครับ อา ครับ
นะฮะ ก็เป็นแอปที่มีเอฟเฟกต์สำเร็จรูปค่อนข้างเยอะครับ คือสามารถปรับแต่งย้อมสีหรือใส่ลูกเล่นเพิ่มเข้าไปในภาพวิดีโอนะครับทำให้มันมีอะไรเยอะขึ้นมา
ครับ ครับ
ซึ่งมันเหมาะสำหรับร้านทำผมแบบนี้แหละ เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้วิดีโอของเขาเนี่ยออกมาดูดี
อาแฟนซีหน่อย
เป็นแฟนซีหน่อยนะครับก็
ครับผม อา
Viva video ก็อยู่บนทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เลือกได้เลย
ใช้ไม่ยากด้วยนะตัวนี้ใช้ง่ายใช้ง่ายเลย
ใช้ง่ายครับเป็นแอปที่แบบว่าทำง่ายๆอ่ะเลือกภาพเข้ามาใส่
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ที่ต้องการแล้วหลังจากนั้นก็ยิงออกมาเป็นไฟล์ได้เลย
อา โอ้โฮสวยงามแล้วบางทีลูกค้าเนี่ยสามารถเอาไปแชร์เพื่อนต่อครับ
นะครับ ฮะ
และจะทำให้คนก็อยากมาร้านตัดผมคุณต่อไปนะครับ
ใช่ อีกตัวหนึ่งครับ
อา
ตัวที่ 2 ชื่อว่า
ครับ
Enlight Video Leap นะครับ
Enlight อา
ตัวนี้ถ้าเราเห็นโฆษณาบน Facebook เราจะเห็นบ่อยมาก
ครับ โลโก้เนี่ยอา
มันจะเป็นแอปที่ทำให้วิดีโอเราเนี่ยหรือภาพนิ่ง
ครับ
เคลื่อนไหวได้
เคลื่อนไหวได้อา
โดยเฉพาะมันจะมีลักษณะเอฟเฟกต์หนึ่งที่เรียกว่าเคลื่อนไหวแบบสายน้ำครับแบบไหลเป็นพลิ้วๆอ่ะ
ครับ โอ้โฮสวยเลย
ผมลองนึกภาพดูนะครับถ้าสมมติลูกค้าทำผมยาวๆมา
ครับ ครับ
แล้วคุณถ่ายภาพลูกค้าผมยาวๆด้านข้างเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไปใส่เอฟเฟกต์ให้มันไหลเป็นผมยาวไหลแบบกระเพื่อมเนี่ยโอ้โห
เออ
มันจะดูดีมากเลย
นะ เท่มากเลยอะนะครับผม
นะฮะตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์ให้เลือกเยอะแล้วก็ทำได้หลายอย่างครับจะเปลี่ยนท้องฟ้าเปลี่ยน background ทำสมมติร้านค้าเราอาจร้านทำผมเราอาจจะเป็นฝา
อา
background เป็นสีขาวๆพื้นๆ
ครับ
เราก็อาจจะใส่ background ใหม่เข้าไปแทนที่สีขาวได้
อาให้เป็นโทนใหม่ๆนะครับดูดีขึ้นเลย
ใช่ครับ นะฮะ บางคนบอกว่าอยากทำ
ครับผม
before and after แต่ว่าไม่มีเครื่องมือที่แบบทำง่ายๆ
อา ครับ
นะฮะอยากได้เครื่องมือที่ทำง่ายๆนะครับคือตัวต่อไปเลยครับตัวที่3ครับตัวนี้ชื่อว่า Photo Grid นะฮะจริงๆแอปแบบนี้เขาเรียกว่า
นี่
Photo Collage
ครับ
นะฮะ Photo Collage เนี่ยมีเยอะมากนะครับอยากใช้แอปตัวไหนเนี่ยลองเข้าไป search ใน Store นะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับมีเยอะมากแต่ Photo Grid เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำง่าย
ครับ เยอะมาก ใช่ครับผม
นะฮะแล้วใส่เพลงเข้าไปได้ด้วย
นี่ไงคือถ้าบางตัวเนี่ยอาจจะมีแค่ทำรูป
ใช่
แต่อันนี้มีใส่เพลงเข้าไปเพิ่มอีก
ใส่เพลงเข้าไปด้วยแล้วทำออกมาเป็นเอฟเฟกต์แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอก็ได้
เออ โอ้เจ๋งเลยอะ
ความสามารถจะเยอะหน่อยนะครับ
อา
Photo Grid ก็มีแบบทั้งเสียเงินแล้วก็แบบทั้งฟรี
ครับผม อา
นะครับก็เลือกใช้เอาได้ตามสบายเลยนะครับ
ลองดู ครับ
3ตัวนี้น่าจะช่วยให้ คลิปวิดีโอที่จะโพสต์ลงมาในโซเชียลของร้านของคุณนะครับ ดูดีมีสีสันแล้วก็เป็นที่ถูกใจของลูกค้ามากขึ้นครับ
ใช่ครับ ครับ